โอเคค่ะนะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผอ.อำนาจเหล่ากอทีนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติมานะคะ ทักทายกับทุกท่านผอ.เชิญด้านบนค่ะ
พวกเรา เป็นส่วนหนึ่งนะผมว่าเป็นส่วนที่ส่วนที่สำคัญที่สุดนะฮะที่จะ ให้การจราจรหรือการ ไปมาของ หลากหลายอาชีพนะโดยเฉพาะ คนที่ มีความจำเป็นนะจะต้องใช้ การคมนาคมที่ต่อ ในช่องทางเล็กๆน้อยๆนะครับมอเตอร์ไซค์ก็จะเร็วเร็วกว่า นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เราเป็นคนที่เขาเรียกกันนะ นำความสุข นะส่งความสุขไปสู่ปลายทางนะครับนั้น ตัวเราเองนะวันนี้ก็เดี๋ยววิทยากรก็คงได้พูดถึงว่าเราจะสร้าง คุณค่าให้กับตัวเองได้อย่างไรนะฮะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้คือเรื่องของร่างกายกับจิตใจ นะฮะถ้าสุขถ้าร่างกายเราไม่พร้อมเนี่ย นะฮะต่อให้จิตใจเราเข้มแข็งขนาดไหนมันก็ไปไม่ได้สองอย่างมันไปพร้อมกันแต่จิตใจจะเป็นตัว ชี้นำนะฮะตัวชี้นำให้เรา ทำงานอย่างมีความสุขนะครับนะฮะ ผมเชื่อว่าเราต้องการ เงินเอาพูดง่ายๆค่าบริการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเอาไปสร้างความสุขให้กับครอบครัวหรืออะไรภาระจำเป็นต่างๆนานา นะ แต่ ความสุขนั้นเนี่ย เราก็ต้องแลกมาด้วยความสุขของคนอื่น นะครับความสุขต่อความสุข ผู้ใช้บริการของเราเนี่ยก็ต้องมีความสุขหนึ่งก็คือต้องถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้รับบริการแบบสุภาพอะไรพวกนี้นะครับเป็นกันเองนะครับแล้วก็ ข้อสำคัญก็คือ ไม่แพงเกินเกินไปนะไม่แพงเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่ง ในแต่ละวินนะครับก็จะมีกติกาพูดคุยกันนะครับเพราะ เราต้องอยู่ร่วมกันนะฮะ เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้มันก็คือต้องคุยกันวางกติกาวางกฎอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ผมเชื่อว่าทุกเราก็ต้องขยับขยาย พัฒนากันตัวเองนะครับ ใน ความสัมพันธ์ ระหว่างเราทุกคนมีมีความสัมพันธ์มีหน้าที่หมดแล้วมันอยู่ในครอบครัวก็มีหน้าที่ของ สมาชิกในครอบครัวออกมาอยู่ในวินก็เป็นสมาชิกของวินทำทำตามกฎกติกาออกมาอยู่บน บนท้องถนนก็ปฏิบัติตามกฎจราจรมันเป็นหน้าที่เพื่อหน้าที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเราก็กลับบ้านไปทำหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวอีกรอบหนึ่งนะครับวนไปตลอดอย่างนี้นะครับ นี้ เราจะทำยังไงนะเราจะทำยังไงให้เราไม่ไม่ ไม่ มีความทุกข์กับการทำงานมากนะฮะหัวใจมันก็คือว่าเราต้องรู้จักตัวเองซะก่อน นะ สมัยก่อนผมก็ทำงานงอกๆนะนะนะฮะตอนเริ่มรับราชการใหม่ๆแต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะฮะทำไปได้ไม่กี่ปีก็ คุณแม่ผมก็เป็นลูกชาวนานะผมเป็นลูกชาวนาคุณแม่ก็เป็นชาวนาเขาเขาจะสอนให้เราเข้าสังเกตตัวเองนะสังเกตตัวเองว่า วันนี้เรามีความสุขมากขนาดไหนนะครับทำไมเราต้องมีความทุกข์ นะฮะ เราทำงานไม่สำเร็จเราทุกข์หรือทำงานสำเร็จเราใจฟูพรุ่งนี้มาแฟบอีกแล้วเราจะทำไงให้มันอยู่ตรงกลางๆไว้ตลอด นะแล้วมันก็ ตัวในตัวเราเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับไอ้ตาชั่งนะฮะ วันใดที่เรามีความสุขมันก็จะขึ้นไปอย่างนี้ วันใดที่เรามีความทุกข์มันก็จะลงอย่างนี้นะแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่แม่ผมสอนคือ ให้มันอยู่ตรงกลางๆไว้ วันนี้ถูกหวยเฮ้ดีใจก็ให้รีบรีบกลับมาอยู่ตรงกลาง พรุ่งนี้คุณปู่เสีย เสียใจปุ๊บก็ต้องรีบรีบดึงดึงมันกลับมานะฮะ กลับมาอยู่ตรงศูนย์กลางนะฮะให้เร็วที่สุดแต่มันนี่มันทำยังไงให้กลับมาอยู่ตรงศูนย์กลางได้เร็วที่สุด ก็คือการฝึก นะฝึกตัวเองนะครับฝึกตัวเองค่อยๆตามรู้ ฝึกอยู่กับ อยู่กับสิ่งที่เราทำนะครับ มันมีสามสิ่งที่แม่ผมสอนไว้นะฮะ ท่านเสียไปนานแล้ว เขาบอกว่า ท่านถามผมว่าคำแรกตอนที่ผมเคยไปไปเรียนด็อกเตอร์เขาบอกอย่าเพิ่งไปเรียนลูก นะ แม่ผมบอกว่า อ่านหนังสือที่แม่ให้ไปซะก่อนอ่านหนังสือที่แม่ให้ไปให้ให้จบซะก่อน นะ ผมเพิ่งเพิ่งรู้ถึงบางอ้อนะตอนอายุสามสิบกว่า นะตอนนั้น อยากจะไปเรียนจบมาก็ไม่รู้จบโทมาก็ทำงานไปด้วยนะก็คิดว่าเดี๋ยวต่อด็อกเตอร์ดีกว่าก็เลยไป ยืมยืมทุนกับคุณแม่คุณแม่ผมว่าอย่าเพิ่งไปเรียนเลยอ่านเล่มที่แม่ให้ให้มาให้จบก่อน ผมใช้เวลา พอสมควรนะ ปีแรกถ้าหาไม่เจอผมคือเราเราไม่อยากถามอะถ้าตอนนั้นผมยอมโง่สามวินาทีนะ ยอมโง่สามวินาทีแล้วถามแม่ว่าแม่ไอ้เล่มที่แม่ให้ผมมาเนี่ยคืออะไร ผม ไปตั้งแต่ผมใช้เวลาประมาณเกือบเจ็ดปีนะ เกือบเจ็ดปี เพื่อจะไปหาไอ้เล่มนั้นน่ะเพื่อเพราะว่าเราเราเราก็คิดไว้ในใจว่าเฮ้ยเราจบระดับปริญญาโทแล้วไอ้เล่มนั้นมันต้องหาเจอได้นะ หาหาไปหาไม่เจอ จนวันหนึ่งผมไป ราชการที่อุบลราชธานี ผมก็ เป็นคนชอบที่ไปวัดไปนู่นนี่ก็เลยไปเข้าถามพระวัดสายวัดป่าวัดหนึ่งก็ก็บอกว่า พระอาจารย์ นี่ผมผมแม่ผมบอกให้ไปหาหาอ่านหนังสือที่ท่านให้มาเล่มหนึ่งนะฮะ ผมหามาหกเจ็ดปีแล้วหาไม่เจอเลย ผมก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่า ตกลงแม่ผมพูดโกหกหรือพูดจริงแต่ผมยังไม่เคยถามท่านนะ ท่านก็บอกว่าโยมแม่ของโยมมาพูดจริงโยมอยากจะอ่านไหม ผมบอกได้เลยเลยงั้นโยมมาอยู่ด้วยกันผมสักหกเจ็ดวัน สักอาทิตย์หนึ่งนะ ผมก็ลาพักร้อนไปเลยไปอยู่อยู่กับท่าน นะฮะ อยู่ก็ไม่ได้บอกว่าให้อ่านยังไงนะ ไปถึงก็โยมทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะเช้ามาก็เดินตามวัดตามพระไปตามวัดแล้วก็กลับมาก็ฟังธรรมฟังพระพูดแล้วก็ท่านก็สอนว่า กินข้าวให้นับนะ เดินให้นับเฮ้ยผมก็ นะมันมันใช่มันใช่เลยเขาไม่อยากเขาก็ยังไม่บอกนะไม่บอก ผมก็ทำไปเรื่อยๆมันก็ค่อยสงบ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 ไปเรื่อยๆนะเพราะเราก็เราไม่ต้องถามผมไม่ได้ถามเลยนะหกเจ็ดวันนะ จน นอนตีนอนสี่ทุ่มตื่นตีสามอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเจ็ดวัน ท่านเจอไหมว่า พอวันที่แปดเนี่ยมันมันรู้เลยว่าไอ้เล่มนั้นคืออะไร นะผมบินจากอุบลมาลงเทพต่อไปที่สุพรรณบุรีนะครับ ไปกราบเท้าแม่ผมทั้งน้ำตาเลย เพราะว่าเราใช้เวลามาตั้งหกเจ็ดปีไม่รู้แล้วแม่ผมก็ดี ไอ้เล่มนั้นน่ะมันหนาคืบฟางศอกยาวา ทุกคนมีหมดพ่อแม่ให้มาเล่มเดียวมีหมดแวะมาก็เป็นให้ตำรามาหนึ่งเล่ม แต่เราไม่ค่อยได้สนใจ ฟางศอกยาวาคือ ตัวเรานี่แหละครับ ตัวเรามันมีกายกับจิต กายเนี่ยแค่ดูแลมันธรรมดาแต่จิตเนี่ยท่านต้องต้องคอยดูแลมันเรื่อยๆทำยังไงให้มันอยู่ตรงกลางๆไว้ มีโกรธมาก็ดึงมันกลับมาอยู่กลางมีรักมาก็มีชอบก็ดึงกลับมาอยู่กลาง ทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วท่านจะอยู่กับความทุกข์ คือ มันจะมีความทุกข์น้อยอ่ะนะ สำหรับความ ในในส่วนตัวของผมเนี่ย ประมาณ ทำมาแบบเนี้ยยี่สิบกว่าปีเนี่ย สุขในความในความคิดของผมนะสุขคือคือทุกข์น้อยนะ ทุกข์ก็คือสุขน้อยผมคิดแค่นี้นะ เหมือนเราจับน้ำแข็งเนี่ยเราจับว่ามันเย็นจริงๆแล้วมันคือ ร้อนน้อย พอเราไปจับความร้อน จับไฟเราเรารู้เลยว่ามันคือ เย็นน้อย ถ้าเราคิดได้แค่นี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเราไปให้บริการเขานะเราก็ เอาตัว เอาใจเขามาใส่ใจเรานะ ดูว่าผู้รับบริการซึ่งเป็นผู้มีพระคุณผมมองว่าเป็นผู้มีพระคุณนะ ผมขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ทุกครั้งเวลาผมลงจากวินมอเตอร์ไซค์สิ่งหนึ่งที่ผมพูดนะคือขอบคุณครับ เพราะอะไร ไม่ขอบคุณได้ไงมึงพาอ่อนพูดหยาบๆนะ มึงพากูมารอดเนี่ยขนาดนี้ก็ดีแล้วนะไม่ไปชนไม่เป็นไรใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นท่านเองก็เหมือนกันพอเขาบอกขอบคุณครับหรือไม่ต้องรอให้เขาขอบคุณสปีกก่อนเลยพูดก่อนเลยขอบคุณครับที่ใช้บริการคราวหน้านะ พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดจนให้มันติดปาก นะ มันก็เริ่ม คนที่ใช้บริการก็จะเริ่มเริ่มชอบแล้วอ้าววินนี้อ่อนน้อมนะเป็นเป็นกันเองนะอันนี้ก็อันนึงเพราะฉะนั้น ท่านอยู่รอดได้เพราะผู้ใช้บริการลูกค้าสำคัญที่สุดในขณะเดียวกันลูกค้าก็ต้องใช้ท่านนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ท้ายสุดก็ วันนี้นะฮะท่านรับรู้อะไรไปนะครับ นะฮะ ก็ไปปรับใช้เท่าที่เท่าที่เท่าที่จะได้ นะฮะผมฝากปลาสี่ตัวไว้ท่าน ไว้นะผมเชื่อว่าหลายคนคงกินเป็น กินปลาเป็นไหมฮะ เป็นฮะ ผมถามลูกน้องผมเนี่ยหลายหลายคนบอกกินเป็น ปลาตัวแรกนี่คือเปิดใจ ท่านไปวันนี้ท่านมาเรียนรู้ขอให้เปิดใจรับรู้ไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่าอันนี้รู้แล้วอันนี้เปิดใจรับรู้ไปก่อนเพราะว่า สิ่งที่ท่านรู้เมื่อวานกับสิ่งที่ท่านรู้วันนี้ ไม่เหมือนกัน นะสิ่งที่เรารู้พรุ่งนี้ก็ไม่เหมือนกันมันจะใหม่เสมอนะชีวิตเราเนี่ยมันนิวนะ ใหม่ทุกวันนะครับ ใหม่ทุกวันพอหายใจเข้าเป็นของเก่าพอหายใจออกเป็นของใหม่ใหม่ใหม่อยู่เรื่อยใหม่ตลอดนั้นต้องคิดว่าชีวิตมันหมุนมันไปข้างหน้ามันใหม่ตลอด นั้น เปิดใจ สอง ทุกคนมีความเบื้องภูมิภูมิหลังไม่เหมือนกันเป็นลูกชาวนาเป็นลูกคนรวยเป็นลูกอะไรอะไรมีจบปห้าปจบปริญญาตรีอะไร ภูมิหลังทุกคนไม่เหมือนกัน ปรับ เอาความรู้ที่ได้มามาปรับใช้กับเราเท่าที่เหมาะสม ที่เราทำได้คือปลาตัวที่สอง ปลาตัวที่สามนี่ต้องรีบให้เร็วที่สุดใครเร็วถึงเส้นชัยก่อนคือเปลี่ยนแปลง วันนี้วิทยากรมาคุยกันทั้งพรุ่งนี้วันนี้และพรุ่งนี้บอกว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ดีท่านบอกว่าโอ้โหมีต้องสิบอย่างปรับใช้กับตัวท่านได้ประมาณห้าอย่าง ยังลังเลลังเลลังเลอยู่ เพื่อนไปโน่นแล้ว เพื่อนเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนโน่นโน่นโน่นแล้วไปโน่นแล้วเรายังไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้น ปลาที่สามเนี่ยการเปลี่ยนแปลงต้องรีบลงมือทำและเปลี่ยนให้เร็วที่สุด นะครับเปลี่ยนให้เร็วที่สุด ส่วนปลาตัวที่สี่ ก็ไม่อยากให้ท่านได้กินแต่จำเป็นต้องกิน บางเรื่องอะไรทำไม่ได้ขอความกรุณานะครับผมก็เคยเป็น ทุกวันนี้ผมก็ยังกินนะ คืออะไรที่ทำไม่ได้ปล่อยวางมันซะ นะไม่ต้องไปสนใจอันนี้ทำไม่ได้ ยังอยากอยากจะทำนะฮะ ปล่อยวางไปเอาเวลาไปทำอย่างอื่นในสิ่งที่เราทำได้ นะผมเชื่อว่า ท่านฝึกกินปลาสี่ตัวนี้เป็นเมื่อไหร่นะ ตั้งเป้าไว้นะครับทุกพรุ่งนี้เลยตั้งเป้าไว้แล้วเราจะมีความสุขมากกว่าวันนี้ นะครับ เอาวันละ ศูนย์จุดหนึ่ง พอนะพรุ่งนี้เราจะมีความสุขวันนี้นิดนึง วันถัดไปก็มีความสุขมากวันนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึง สามร้อยหกสิบวันหกสิบห้าวันถ้ามันมีความสุขมากกว่าเดิมนะทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันถึงเป้าหมายใหญ่ไหม ถึงเป้าหมายที่ท่านต้องการไหม คือมีความสุขเยอะๆ นะมีรายได้ เราจะต้องมีรายได้มากกว่าวันนี้เท่านี้ วิธีการทำให้มีรายได้มากกว่าเท่านี้ก็คือ ทำงานเพิ่มหรือหรือทำไงที่ไม่ต้องทำงานเพิ่ม ทำไง ทำไง พี่สวัสดิ์รู้ไหม ก็ไปลดรายจ่าย เอาเข้าให้มากเอาออกให้น้อย มันหลักง่ายๆเลย ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอก นะถ้ามันเข้ามากมันก็ออกน้อยพอมันออกเข้าเข้าเข้ามาเยอะๆแล้วมันจะล้นพอล้นเนี่ยมัน หลักง่ายๆคือล้นก็เอา สมมติเราเป็นแก้วนะน้ำมันเติมมาทุกวันทุกวันก็หยิบแก้วของลูกมาลองหยิบแก้วของภรรยามาลองหยิบแก้วของคนโน้นคนนี้มาลองมันก็จะไหลออกไปข้างนอกทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากเราได้จากความสุขจากเรา นะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับขอให้อบรมอย่างมีความสุขนะครับ สิ่งหมวกที่ท่านได้ไปก็ก็เป็น อย่าคิดว่ามันเป็น สิ่งตอบแทนนะคิดว่าเป็นผลพลอยได้ของการเข้ามาร่วมกิจกรรมของการที่จะทำความดีเพื่อสังคมสิ่งที่ท่านได้ ทันทีหลังจากกลับเราคือความรู้สิ่งที่ท่านได้ทันทีในวันนี้ก็คือความสุขที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอบรมนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผอ.ด้วยนะคะ ท่านผอ.อำนาจเหล่ากอทีนะคะท่านเดินทางไปกับเราในทุกๆรุ่นเลยนะคะท่านใจดีกับเรามากนะคะแล้วก็นะคะให้เกียรติมานะคะพบกับพี่ๆวินนะคะ ในโอกาสถัดไปค่ะนะคะวันนี้นะคะนอกจากท่านผอ.อำนาจแล้วเรายังมีผู้ช่วยนะคะผู้อำนวยการเขตดินแดงนะคะนายอาคมสุทธิบุญนะคะมามาพบปะกับพวกท่านด้วยนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนะคะกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆกับพวกเราด้วยนะคะ
ครับท่านพอสวสกทมนะครับท่านคณะอาจารย์ ผู้วิจัยจากหอการค้าแล้วก็ คณะทีมอาจารย์อบรมในวันนี้นะครับก็เขาบอกว่าสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องเป็นไงครับลงมือทำเองไหมครับ ลงมือทำเองไหม อ่าหายง่วงนอนยังครับตอนนี้ พร้อมที่จะรับความรู้ใหม่ๆจากอาจารย์ยังครับ พร้อมแล้วเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่เสียสละเวลามา ในการอบรมวันนี้ เพราะเวลาเนี่ยมีค่าไหมสำหรับพวกเรา เออเวลานี่มันเหมือนทรัพย์สินใช่ไหม เออมันเป็นทรัพย์สินที่เป็นแมงเป็นยังไงครับ ไม่ใช้ก็หมดใช้ก็ หมดใช่ไหมเออแต่เราเลือกเอาเวลาที่ดีๆเราไปประกอบอาชีพเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเพื่อ เลี้ยงครอบครัวของเราเพื่อความสุขของเราใช่ไหม สุขภาวะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับในการประกอบอาชีพประกอบอาชีพของวินมอเตอร์ไซค์ของเราเพราะอะไรครับ นอกจากเราปลอดภัยแล้วเป็นไง ผู้โดยสารปลอดภัยด้วยไหม เหมือนอย่างที่ท่านผอ.บอกเป็นไง ซ้อนท้ายไปด้วยไหมครับถึงที่หมายปุ๊บต้อง ขอบคุณทันทีเลยเห็นไหมเพราะว่า สุขภาพดีเนี่ยสุขภาวะดีเนี่ย มันทำได้อย่างที่อาจารย์เดี๋ยวเขาแนะนำเองสามอ สองสอใช่ไหม อ่านั่นแหละให้พวกเราตั้งใจฟังในวันนี้นะครับเอาแค่สั้นๆก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับในการฝึกอบรมครั้งนี้ บรรลุตามเป้าหมายของเราเดี๋ยวท่านผอ.นะครับท่านผอ.จะมาพบปะกับพวกเราพรุ่งนี้ในวันที่ที่ปิดงานเนาะยังไงก็ขอให้พวกเรามีความสุขกับการอบรมในวันนี้ครับรับความรู้ไปเยอะๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ท่านผู้ใหญ่นะคะยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะคะที่อยากจะให้ท่านทุกท่านรู้จักนะคะเพราะว่าท่านนี้นะคะจะนะคะพบกับท่านนะคะเป็นระยะระยะนั่นก็คือหัวหน้าโครงการของเรานั่นเองค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรอุษาสุทธิสาครนะคะวันนี้ก็ท่านจะมาแนะนำว่าโครงการของเรานั้นมีอะไรทำอะไรกันบ้างนะคะเรียนเชิญค่ะ
จริงๆเราอยากจะบอกว่าพี่วินน่ะเคยสงสัยไหมว่าตัวเองอ่ะมีความสำคัญยังไง ใครตอบได้บ้างคะ พี่วินคิดว่าตัวเองมีความสำคัญยังไงทำไมหน่วยงานเขาถึงจัดอบรมให้เรา
ก็วินมอเตอร์ไซค์ก็เปรียบเหมือนเคยมีคนเก่าๆเขาบอกว่าก็เปรียบเหมือนกล้องวงจรปิด ของกทมนั่นแหละใช่ไหมครับเวลามีเหตุมีอะไรส่วนใหญ่ตำรวจเนี่ยก็ พูดได้ไหมครับก็ตำรวจก็จะไปหาข้อมูลทางวินถูกไหมครับ แต่ละวินก็จะมี มีนกเหยี่ยวใช่ไหมครับประจำประจำวินประจำเขต
ค่ะ
ครับก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอทราบชื่อพี่ด้วยค่ะจากวินไหนคะ
จาก ซอยนาทองเจ็ดแฟลตสามสิบแปดครับ
ค่ะค่ะพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อวายุพักครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะพี่วายุพักนะคะจากวินนาทองสามสิบแปดเนาะ
ขอบคุณครับ ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากนี่ไม่ได้เตรียมนะไม่ใช่หน้ามานะคือเอ่อพี่อาจจะขอบคุณหน้าค่ะได้ได้เลยค่ะพี่อาจจะเป็นตัวแทนของพี่วินที่จะบอกว่าความสำคัญของเราคืออะไรถูกต้องแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ย นอกจากพาผู้โดยสารไปสู่ความปลอดภัยแล้วนะคะก็ยังเป็นหูเป็นตาเนื่องจากอาชีพพี่เนี่ยจะเข้าในซอยตอกซอกซอยรู้จักหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวินจะรู้แล้วก็จะสามารถที่จะช่วยกันดูแลได้นะคะเพราะฉะนั้น พี่มีความสำคัญหลายประการและพี่ทราบไหมว่าวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะพี่ต้องดูแลผู้โดยสารกี่คนพี่วินรับผู้โดยสารกี่เที่ยวจำได้ไหมลองนั่งนึกสิคะติ๊กต็อก โหเยอะอ่ะจำไม่ไหวใช่ไหมขนาดเรายังนับไม่ถ้วนเลย คิดว่าเราวิ่งสักสามสิบเที่ยวนะ สามสี่สิบเที่ยวนะคูณด้วยจำนวนพี่วินนะคะประมาณ สองแสน คนนะคะในกรุงเทพมหานคร นั่นคือผู้โดยสารที่พี่ดูแลวันหนึ่งประมาณสี่ล้านคนนะคะ ในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นสำคัญไหมคะ สำคัญมากนะคะที่พี่จะต้องพาผู้โดยสารไปให้ปลอดภัยแล้วก็พี่เองก็จะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะเออไม่ใช่ว่า แบบผอนั่งสมมุติว่าผอนั่งท้ายวินที่มีอะไรนะกลิ่นตุตุนะกลิ่นละมุดอ่ะเออสมมุติว่าเมื่อคืนดึกไปหน่อยอ่ะเออเมื่อคืนดึกไปหน่อยมีกลิ่นละมุดแถมมาด้วยเนี่ยผอมั่นใจไหมว่าจะไปอย่างปลอดภัย หวาดเสียวอยู่เนาะอ่าหวาดเสียวเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องไม่ สุราเนาะบุหรี่อ่ะก็บางคนอาจจะติดนิดนึงแล้วก็ยาเสพติดนะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมีเรื่องของการอบรมเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆแล้วก็ หลังจากที่อบรมแล้วอยู่กับเราสองวันพี่จะยังไงต่อพี่จะได้เป็นแกนนำที่จะไปเอาความรู้นั้นไปเล่าต่อเพื่อนๆเนาะในวินนะคะซึ่งเราทราบว่าสำนักงานเขตดินแดงทำงานดีเยี่ยมมากค่ะส่งตัวแทนวินมาจากสามสิบสี่วินนะคะซึ่งมากที่สุดใน ในเขตทั้งหมดที่ที่เราอบรมมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่าพวกพี่ๆเนี่ยได้รับความรู้จากเราแล้วพี่ไปส่งต่อนะคะแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่จะไปจัดในวิน ซึ่งให้พี่เนี่ยได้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 ใช้ประโยชน์นะคะได้ใช้ประโยชน์จากจากความรู้ที่ที่ได้รับมาเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นพี่เห็นความสำคัญแล้วก็ขอให้เข้าอบรมด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็รับรองวิทยากรของเราเนี่ย อบรมเก่งมากสนุกสนานนะคะซึ่งพี่ก็จะได้พบกับวิทยากรของเราณบัดนี้เลยนะคะขอเข้ารับต้อนรับเข้าสู่การอบรมได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ